สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านละหารทรายใหม่นะครับ ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูซุ้มต้นยางนาสวยๆนะครับที่ เรียงรายแบบยาวเลยนะครับ นี่คือต้นยางนานะครับที่พระและก็ญาติโยมได้ร่วมมือร่วมใจกันปลูกไว้นะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงานะครับเพราะว่าพื้นที่วัดแห่งนี้มีพื้นที่โอ้เรียกว่าเป็น เกือบร้อยไร่เลยนะครับพื้นที่กว้างขวางมากนะครับพอพื้นที่เยอะๆนะครับ ส่วนที่เป็นกุฏิพระนะครับส่วนที่เป็นศาลาต่างๆก็ มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับพื้นที่ ส่วนที่เหลือนะครับก็เลยมีการนำต้นไม้มาปลูกนะครับเพื่อที่จะให้ร่มเงานะครับ มองไปเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็น ซุ้มจริงๆเลยนะครับซุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลหินลาดนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ เป็นที่ขึ้นชื่อลือนามนะครับในเรื่องของ การอนุรักษ์ต้นไม้นะครับและก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ มองไปนี่โอ้โห สวยสดงดงามนะครับ ต้นไม้เก่าก็ยังคงเหลืออยู่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ ไม้เก่าๆนี่ก็จะเป็นไม้พวก ไม้ยางต่างๆเนาะเป็นมียางเหียงนะครับต้นนี้ก็จะเป็นยางเหียงนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้เดิมนะครับ ตรงดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่ามันใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลองโอบให้ดูนะครับต้นยางเหียงตัวนี้นะครับ ผมจะโอบรอบหรือเปล่า ผมไม่สามารถที่จะโอบรอบนะครับฉะนั้นเส้นรอบต้นเนี่ย ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับ อาทีนี้ให้ดูความสูงนะครับของเขา นู่นนะครับ สูงตรงขึ้นไปนู่นนะครับยอดอยู่ลิบๆนู่นเลยนะครับเนี่ย นะครับสวยงามครับดูดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเลยนะครับ ของลูกหลานเยาวชนนะครับที่ อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านใกล้ๆนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับทั้งซีกซ้ายซีกขวานี่นะครับ ไม่ใช่ว่าอาจจะมีเฉพาะซุ้มฝั่งนี้นะครับซีกซ้ายก็จะเป็นป่านะครับป่าปลูกด้วยครับนั่น เห็นไหมครับ ป่าปลูกนุ่นนะครับเรียงกันไปยาวๆเลยนะครับ โซนซีกขวานะครับนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าปลูกเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าใครอยากเห็นต้นไม้สวยๆสูงๆนะครับยาวๆนะครับ สามารถมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ เหตุผลที่ต้นไม้เหล่านี้นะครับ แทงยอดขึ้นไปสูงตรงยาวนี่นะครับเพราะว่า อ่ามันมันปลูกถี่กันมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม การปลูกต้นไม้ที่นี่ปลูกทีๆเลยนะครับ ระยะออกจากนี้มาเนี่ยครับ ออยู่ที่สองเมตรนะครับ แต่ว่าในในบางจุดนี่นะครับ ก็ไม่ถึงสองเมตรนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าการปลูกต้นไม้ป่านี่นะครับ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่วัดนะครับ ก็จะเกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือของ หลายต่อหลายคนนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อเราปลูกหลายคนนะครับ บางคนก็ปลูกทีบางคนก็ปลูกห่างนะครับ ถ้าไม่มีการแบบเอาเชือกมาวัดมาดึงมา ตึงนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ มันก็จะเป็นไปได้ยากที่จะตรงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่านะครับเส้นสองฝั่งนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับ ตรงดีนะครับ มองไปนี่บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในสวนยางพารานะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสวนสวนยางนานะครับ นู่นนะครับ มีมีคุณยายมาหาเห็ดอยู่ฝั่งนู่นนะครับ คือคือมีเห็ดแล้วนะครับ มีเห็ดแล้วนะครับ ชาวบ้านสามารถที่จะมาหาเห็ดได้ นะครับ เนี่ย ในภาคอีสานเนี่ยนะครับ มีวัดกู่พระโกนานะครับ ที่ผมเห็น ต้นยางนาเยอะๆนะครับ แล้วมันต้นใหญ่นะ อายุเป็นร้อยๆปีเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นผมก็ ไปดูอีกก็จะเห็นที่วัดสระแก้วนะครับตำบลเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ นะครับที่แห่งนี้แหละนะครับ ที่มีการปลูกต้นไม้ป่าแบบ เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะต้นยางนานะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะยางนานะครับคุณผู้ชมฝั่งนู้นก็จะมีต้นตะเคียนทองปลูกเป็นทิวเป็นแถว นะครับ เรียงรายกันไว้นะครับ พื้นที่อย่างนี้นะครับ ที่จริงผมเคยนำเสนอลงไปแล้วนะครับ คลิปต่างๆในช่วงแรกๆเลยนะครับ ของช่องผมที่ผมได้ นำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ว่านะครับคราวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมามาดูนะครับ มาอัปเดตกันให้ดูว่า เวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ ต้นไม้มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนาะนะครับ ผมไม่ค่อยได้เห็นความแตกต่างของมันมากสักเท่าไหร่นักนะครับ เวลาหนึ่งปีผ่านไปครับ เหตุผลนะครับ เพราะว่ามันมันปลูกทีครับคุณผู้ชมครับ การปลูกต้นไม้ทีๆนี่นะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือต้นไม้จำนวนมากจำนวนเยอะ ครับต้นต้นไม้ที่เรียวๆสูงๆอ่านี่ครับ ดูสิครับว่าเรียวสูงขนาดไหน นี่ นู่นครับ สูงตรงขึ้นไปนะครับนู่นยอดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะไม่ไม่ได้ก็คือว่าความอ้วนของต้นไม้นะครับ ความอ้วนของต้นไม้ มันมันจะไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมเวลาที่ผมมาอยู่ในร่มต้นไม้ที่แบบร่มจัดๆนะครับ ไม่ค่อยมีแสงตกเข้ามานี่ ครับภาพของผมมันจะออกเป็นโทนสีแบบ ออกสีแบบขาวๆมนๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับคุณผู้ชมครับกล้องมันทำงานเองนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ามันมันพยายามชดเชยแสงเพราะว่าแสงแสงมันน้อยนะครับ ฉะนั้นนะครับเรื่องร่มเรื่องเงาต่างๆ ไม่ต้องห่วงว่า พื้นที่แห่งนี้จะไม่มีร่มไม่มีเงานะครับ มีอย่างแน่นอนนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดประทับใจมากๆเลยนะครับ อยากจะส่งต่อภาพนี้ไปให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ร่วมรับรู้รับชมกันนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะขอแวะไปดูต้นไม้แดงต้นนี้นะครับ นี่คือต้นไม้แดงนะครับคุณผู้ชม ตรงดีมากนะครับต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในนี้นะครับที่เป็นต้นไม้เก่าตรงดีทุกต้นเลยนะครับ เนี่ย สวยไหมครับคุณผู้ชม ต้นนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ ผิวมันเป็นสะเก็ดสะเก็ดอย่างอย่างสวยเลยนะครับ เนี่ย จะมีหลายต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นมะค่ามะค่าแต้นะครับนี่ เนี่ยต้นมะค่าแต้ นะครับมะค่าแต้ ก็เปลือกก็แตกแบบ หืม คือต้นมันขยายเนาะนะครับขยายต้นต้นขยายเปลือกก็เลยแตกนะครับต่อไปนะครับนี่ที่เป็นต้นไม้เก่าก็จะเป็นต้น อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นพอกครับคุณผู้ชมเป็นต้นไม้พอกนะครับ ต้นไม้พอก อ่านี่ต้นพอกต้นพอกนะครับ อันนี้นะครับต้นอะไรเนาะนี่ดูก่อนเดี๋ยวขอดูใบก่อนอันนี้ก็ต้นพอกนะครับคุณผู้ชม ดูจากเปลือกนี่เหมือนกับเป็นต้นมหาดนะครับมันเป็นต้นมหาด อ่านะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับ นู่นนะครับไปดูต้นประดูป่าทีนี้ต้นประดูป่าต้นใหญ่ เนี่ย นี่คือการอนุรักษ์การรักษานะครับโอ้ต้นนี้งามมากๆเลยนะครับ เส้นรอบวงไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยนะครับนี่คุณผู้ชม หุ่นสูงใหญ่ตรงขึ้นไปโอ้โหงามมากๆนะครับ ขึ้นไปนี่น่าจะสัก สิบกว่าเมตรเลยนะครับคุณผู้ชมไม่น่าจะต่ำกว่าสิบสองเมตรหรอกนะครับ กว่าจะไปถึงง่ามแรกนะ โอ้โหแล้วผิวเขาสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ต้นตายก็มีนะครับอันนี้ต้นนี้ตายแล้วนะครับต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นต้นไม้แดงนะครับต้นไม้แดง อ่า นี่ครับ ส่วนที่อยู่ด้านในนะครับต้นยางนาเหล่านี้เนี่ยมัน มันจะต้นไม่ใหญ่นะครับแม้ว่าจะปลูกนานเป็น อายุร่วมสิบปีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตไปไหนมาไหนเพราะว่า แสงมันได้น้อยนะครับคุณผู้ชม แล้วเขาก็แย่งอาหารกันพอสมควรเลยแหละนะครับต้นใหญ่ก็ หากินได้เยอะกว่านะครับต้นเล็กก็ หากินได้ได้ลำบากกว่ามันก็เลยต้น โตไม่ทันเพื่อนเขานะครับ เนี่ย มันก็เป็นต้นเล็กๆเรียวๆนะครับผอมๆนะ เอ็นไปเอ็นมาเวลาลมพัดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่หักนะครับเหตุผลที่มันไม่หักเพราะว่ามันมีต้นไม้อื่นนะครับ กันลมไว้นะครับกันลมไว้ไม่ให้มาโดนมันนะครับ เนี่ยต้นแดงต้นนั้นนะครับเป็นง่ามอย่างสวยเลยเห็นไหมครับต้นนี้ เหมือนง่ามหนังสติ๊กขนาดใหญ่เลยนะครับ ดูดีนะครับ ก็การมีพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านได้มีพื้นที่มาทำมาหากินนะครับ มาหาเห็ดนะครับ สามารถที่จะมาหาได้นะครับ ร่องรอยนี่ที่เคียร์นี่นะครับ เป็นการร่องรอยการเขี่ยเห็ดนะครับ แล้วใบไม้นะครับ ที่มันอยู่ด้านล่าง มันอยู่ค่อนข้างที่จะ หนาเลยนะครับ กว่าจะไปถึงดินนะครับ ข้างล่างมันก็จะนี่ หลายชั้นเลยนะครับ ถ้าฝนตกมานี่ รับรองเห็ดออกดีนะครับเนี่ยโอ้มีมีต้นนั้น เป็นต้นมะค่าแต้นะที่ล้มอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ต้นมหาดนะครับคุณผู้ชมครับต้นมหาด เนี่ย สวยสดงดงามครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็เฉพาะพื้นที่ป่านี่ก็ โอ้หลายไร่เลยนะครับ หลายสิบไร่เลยแหละนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูดีนะครับ ก็เป็นวัดที่เด็กๆชอบปั่นจักรยานมาเล่นนะครับ ก็เห็นหลายคนแล้วนะครับ ที่นี่ฮะ มีการปั่นมาเล่นนะครับ เพราะว่ามันร่มรื่นนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยมา มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เลยนะครับ ชาวบ้านก็ สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ต่างๆในการหาเห็ด นะครับ ใช้พื้นที่ต่างๆในการ บางทีก็ไปหาของป่าฝั่งนู้นจะมีป่าใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นป่าไม่ใช่ป่าปลูกอยู่นะครับ ก็ สามารถที่จะไปหาของป่าได้ไปหาสับดอกกระเจียวนะครับ ไปหา อื่นๆอีกนะครับ ได้หลากหลายเลยนะครับ ตามแต่ว่าใครอยากจะไปหาอะไรนะครับ คือทรัพยากรที่เกี่ยวกับป่าไม้นี่ครับ มีมีหลากหลายเลยนะครับ ดูสิครับคุณผู้ชมอู้ เนี่ย มันงามมากๆเลยนะครับ สูงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ต้นผอมๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ต้นผอมๆสูงๆนะครับ แต่ไม่อ้วนนะ ครับนี่ อันนี้ก็ต้นไม้นี่เป็นไม้แกนหล่อนแล้วนะครับ ไม้แกนหล่อนที่ผ่านระยะเวลานานมากๆแล้ว แต่เนื้อไม้ยังคงแข็งแรงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไม้ชนิดอะไรมีอยู่สองท่อน ท่อนนู้นก็มีนะครับ อันนี้ท่อนนี้ด้วยนะครับ เปลือกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่า เนื้อมันนี่โอ้โห เอามือเคาะนี่ดังเป๊กๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ นั่งพักผ่อนได้นะครับ เนี่ยร่องรอยการเขี่ยหาเห็ดครับคุณผู้ชม นี่ เขี่ยจนเห็นดินข้างล่างเลยนะครับ คือคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาเห็ดนี่เขาจะรู้นะ นะครับ ว่าพื้นที่แห่งไหนนี่มันควรที่จะมีเห็ด และก็ที่แห่งไหนมันไม่ควรที่จะมีเห็ดนะครับ บางทีนี่เราไปหาโดยที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับ เราก็สู้เขาไม่ได้นะ เราไป ไปหาก็หาไม่ไม่ได้โชคดีไม่หมานเหมือนเขานะครับ เพราะว่าบางท่านนี่ ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับ แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าเห็ดมันควรที่จะเกิดอยู่ตรงไหนนะครับ มันควรที่จะออกอยู่ตรงไหน เขาก็จะสามารถไปหานะครับ ในจุดนั้นได้นะครับ เร็วกว่าคนที่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ มาดูต้นมะฮอกกานีครับเนี่ยไม่ได้มีแต่ยางนานะครับคุณผู้ชม เนี่ยที่มะฮอกกานีนะครับอันนี้ก็มะฮอกกานีนะครับนี่ สู้ยางนาไม่ได้ครับ ต้นนี้ต้นนี้สูงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับมะฮอกกานี แต่ก็ยังสูงไม่เท่ายางนาอยู่ดีนะครับ มะฮอกกานีนี่เอาจริงๆเขาเป็นไม้ ที่แตกกิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มออกไปได้ดีกว่านะครับ สังเกตดูที่ผม ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วในในช็อตช็อตหนึ่งเนาะ นะครับที่เป็นต้นที่ผมปลูกก็จะมีการแตกกิ่งแตกก้านออกไปซ้ายขวานะครับเป็นไม้พุ่มนะครับคุณผู้ชม มาดูใหญ่ๆสองต้นนี้หน่อยนะครับโอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับต้นนี้ อันนี้เป็นต้นมหาดนะครับคุณผู้ชม มหาดโอ้ น่าจะสามร้อยครับคุณผู้ชม เนี่ย ต้นนี้น่าจะสามร้อยเซนนะครับ วัดโดยรอบนี่ใหญ่มากนะครับ นู่น โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านท่านใดก็ตามแต่นะครับท่านเจ้าอาวาสท่านคณะกรรมการวัดนะครับที่ยังช่วยรักษาต้นไม้สวยๆไว้ให้เราเห็นนะครับ ต้นนี้ครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่น รุ่นปูเลยนะครับ ขอให้อ่าส่งต่อภาพนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะครับว่ามันใหญ่จริงๆนะครับ ต้นนี้เนี่ยต้องสองคนโอบแล้วแหละนะครับเนี่ย ใหญ่แล้วมันแตกแบบ เปลือกมันนี่นะครับแตกออกมาแบบโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนไปอยู่ใน เห็นในป่าดงดิบเลยนะครับ เป็นต้น จามจุรีสีทองนะครับคุณผู้ชมครับเป็นต้นจามจุรีสีทองต้นนี้ โอ้โหสวยมากนะครับ ปกติเปลือกมันจะไม่แตกขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นเป็นรุ่นปู่ไงครับคุณผู้ชม เป็นรุ่นปู่ที่เปลือกนี่แตกแบบสุดๆเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวนี่ถ้าไปปลูกในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะครับ อาจะไม่ค่อยมีผลนะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูว่าต้นนี้มันจะมีไหม คืออันนี้มันมันปลูกอยู่ใน น่าจะปลูกก่อนนั่นแหละมันน่าจะเกิดก่อนแต่ว่ามีการปลูกต้นไม้ ยางนามาบัง แสงช่วยบังแสงนี่ มันจะมีผลไหมผมจะให้คุณผู้ชมดู ไม่มีแม้แต่ผลเดียวครับนี่คือลักษณะของเขานะครับ ใครที่อยากจะได้ต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ไปปลูกต้นมะพร้าวแบบในที่ที่มีแสงน้อยๆนะครับคุณผู้ชมเตรียมตัวเตรียมใจเลยว่า คุณผู้ชมจะพบกับความผิดหวัง ครับ มะพร้าวเขาต้องการแสงเยอะนะครับ ตรงไหนที่มีแสงเยอะๆไปปลูกเขาเถอะนะครับแต่ว่าตรงไหนที่มีแสงน้อยๆนะครับถ้าเราไปปลูกเขาเราอาจจะ มีเขาเรียกว่ามีความผิดหวังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย ดูสองต้นนี้สิครับ เป็นไม้คนละชนิดกันนะครับแต่ว่า เกิดอยู่ข้างกันนะครับดูจากเปลือกก็รู้แล้วนะครับ เนี่ย เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห สวยครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ สง่างามคู่กันไปเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ นี่ดูต้นนี้ นะครับต้นเล็กๆนะครับ ได้แสงน้อยไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับได้เป็นต้นไม้แคะแกรนไปแล้วนะครับต้นเล็กๆก็มีนะครับ ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีคละเคล้าผสมปนเปกันไปนะครับ อันนั้นเป็นต้นตะเคราะห์ครับคุณผู้ชม ที่แตกต่างจากเพื่อนนะครับ ต้นตะเคราะห์นะครับ ต้นเอ็นก็มีนะครับคุณผู้ชมนี่ ต้นนี้ก็เอ็นลงไปแล้วก็มีต้นใหม่แทรกขึ้นมาแทนที่นะครับก็ ต่อไปต้นนี้ก็จะเป็นต้นหลักแทนนะครับต้นฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นต้นรองนะครับ ต้นนู้นก็จะเลิกโตแล้วนะครับ ได้มาดูแบบนี้แล้วก็ชื่นใจครับคุณผู้ชมครับได้ รู้สึกว่าบ้านเราเมืองเรานะครับมีทรัพยากรต้นไม้ยังเหลืออยู่เยอะนะครับแม้ว่าจะมีหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายที่ที่มีการตัดมีการทำลายลงไปนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่ที่ผมไปดูนะนะครับในเขตพื้นที่บ้านผมที่ผมนำเสนออยู่เยอะนี่ครับ ก็คนก็มีใจรักป่ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คนรักป่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคน ใจเย็นใจดีนะครับจะเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าเยอะนะครับ ต้นไม้เก่าต้นไม้เก่าก็จะสวยๆนะครับ ต้นไม้เก่ารักษาต้นไม้ใหม่ปลูกเพิ่มนี่แหละครับคือ อ่าสิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมนะครับอยากจะ อ่า บอกว่านะครับ ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันทำแบบนี้ได้นะครับ ป่าไม้บ้านเมืองเราก็จะเยอะขึ้นนะครับเราก็จะมีอากาศหายใจที่ บริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับคุณผู้ชมนะครับ เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างป่า ได้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะครับ เนี่ย เรียงรายเป็นแถวเยอะมากครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเป็นของเป็นของพื้นที่วัดเนาะ พื้นที่เอกชนเนี่ยก็เยอะนะครับพื้นที่ส่วนตัวนะที่ชาวบ้านก็ปลูกเองนะครับ ท่านใดที่มีพื้นที่นะครับ เอาตัวอย่างได้นะครับคุณผู้ชม ของดีๆเราช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมืออันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว ซึ่งยอดก็เริ่มเริ่มจะไม่ค่อย มีใบแล้วนะครับมะพร้าวต้นนี้นะครับ ก็ไม่มีผลเช่นกันนะครับไม่มีผลเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มะพร้าวถ้าปลูกแบบกับต้นไม้อื่นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีผลให้เราได้เก็บกินหรอกนะครับ เนี่ยพะยูงครับคุณผู้ชม ไม้พะยูง สวยๆเลยนะครับเนี่ย ไม้พะยูงไม้พะยูงงามๆเลยนะครับ อาจจะมีแก่นแล้วต้นนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบปีแล้วนะครับต้นนี้นะ ประทับใจครับคุณผู้ชมครับประทับใจมากๆเลยนะครับดูตอนไหนก็ สุดยอดนะครับดูตอนไหนก็มีความสุขใจ อยากมาชมมาชมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้นะครับไม่มีหวงอะไรแต่อย่างใดนะครับ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านทุกคนเสมอนะครับอยากจะมาร่วมทำบุญสร้างศาลาต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย ผมน่าจะเจอเห็ดสักดอกนะ <laughs> รอยเก็บรอยกวานี่โอ้โห สะอาดเอี่ยมเลยนะครับเพราะว่า สาขาเห็ดเอามามามาหานะครับ ช่วงที่อากาศอ้าวๆนะครับฝนตกชุกๆอากาศอ้าวๆนี่มานี่โอ้โห คุณผู้ชมอาจจะเห็น กองทัพคาราวานคนเต็มวัดเลยนะครับเพราะว่าคนมาหาเห็ดนะครับ เมื่อมีเห็ดเนาะนะครับคนสามารถมาหาได้นี่คนก็อยากจะมานะครับไม่ว่าเป็นเราเป็นเขาแหละนะครับทุกท่านทุกคนแหละนะครับที่ มีความชื่นชอบเรื่องเห็ดนะครับอยากจะได้ก็สามารถมาหาเก็บได้โดยเฉพาะพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ที่ทุกคนมีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับไม่มีใคร หวงนะครับเราก็สามารถที่จะ เอาเห็ดมารับประทานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมหาดนะครับต้นมหาด ต้นเล็กๆนะครับที่มันเกิดมานี่ก็ต้นมหาดเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ต้นมหาดอันนี้ก็ต้นมหาดนะครับ สวยนะครับสวยอ่าโอเคครับผมจะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกเยอะนะโซนนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูในวันหลังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเรื่องดี ชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับ